ค่ะนะคะ เด็ดเด็ดเด็ดก่อนค่ะ เอาไปพักไว้สักวันสองวันเนาะค่ะใบอีกแล้ว มีช่อดอกสวยงามค่ะนะคะ แล้วก็ลูกออกเป็นพวงให้เราได้เห็นค่ะ ขอบคุณค่ะที่รับชมค่ะ ก็ได้กินกับส้มตำก็แซ่บค่ะ ต้นบอนหรือว่าต้นทูนหวานนะคะ หรือว่าต้นตุนค่ะนะคะ ก็หลายบ้านหลายเรียกค่ะนะคะ เด็ดเด็ดเด็ดก่อนค่ะ เอาไปพักไว้สักวันสองวันเนาะค่ะกันค่ะนะคะ กับคลิปนี้เลยค่ะนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณกับการรับชมค่ะนะคะ นี่ก็ตัดออกไปแล้วนะคะกันค่ะนะคะ กับคลิปนี้เลยค่ะนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณกับการรับชมค่ะนะคะ นี่ก็ตัดออกไปแล้วนะคะ อยู่นอกกำแพงค่ะ แล้วก็เป็นลูกที่สุกแล้วจ้า แตกแล้วเนี่ยนะคะ ได้เวลาเก็บแล้ว
นี่แหละค่ะ ที่มาของ
บรรยากาศค่ะ นี่คือบรรยากาศบ้านคุณพันทิพย์นะคะ เป็นบรรยากาศที่ตอนนี้ค่ะ ต้นตะลินปลิงค่ะ แต่ด้วยความที่เขาเนาะได้รับน้ำฝนค่ะ ชุ่มฉ่ำก็จะเกิดดอกออกผลแตกกิ่งอาบน้ำไปอาบน้ำเพราะและก่อนจะไปอาบน้ำขอเอาอาหารอีกประเภทหนึ่งก่อนค่ะนะคะ เมนูนี้ค่ะ เดี๋ยวว่าจะไปอ่อมเนาะนะคะไปต้นตะลินปลิงค่ะ แต่ด้วยความที่เขาเนาะได้รับน้ำฝนค่ะ ชุ่มฉ่ำก็จะเกิดดอกออกผลแตกกิ่งนี้เนาะนะคะ ก็รับชมทั้งนี่ค่ะ แก้วมังกรนะคะ เดี๋ยวเรามาเด็ดแก้วมังกรกันค่ะนะคะ เด็ดกันเห็นเห็นไปเลยค่ะโอ้ซึ่งมดเยอะมากเลยไม่โตเท่าไหร่เนาะนะคะ นั่นแหละค่ะนะคะ นี่ก็จะเห็นมดนะคะ มดเกาะเต็มเลย แล้วก็เดี๋ยวค่ะ ไปอาบน้ำกันว่างั้นค่ะไปเนาะนะคะ ก็รับชมทั้งนี่ค่ะ แก้วมังกรนะคะ เดี๋ยวเรามาเด็ดแก้วมังกรกันค่ะนะคะ เด็ดกันเห็นเห็นไปเลยค่ะโอ้ซึ่งมดเยอะมากเลย อยู่นอกกำแพงค่ะ แล้วก็เป็นลูกที่สุกแล้วจ้า แตกแล้วเนี่ยนะคะ ได้เวลาเก็บแล้ว
นี่แหละค่ะ ที่มาของ ดูค่ะดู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 นะคะ เห็นอะไรไหมคะ
ค่ะ แก้วมังกรค่ะ
แก้วมังกร เกาะรั้ว <laughs> นะคะ
และสะดุดตาค่ะ เอ๊ะ อะไรนะคะ อ๋อ
บรรยากาศค่ะ
นี่คือบรรยากาศบ้านคุณพันทิพย์นะคะ เป็นบรรยากาศที่ตอนนี้ค่ะ ลมนิ่งแต่ความเย็นมีค่ะ เพราะว่า
นี่ค่ะ บรรยากาศวันนี้ค่ะ ขมุกแก้วมังกร เกาะรั้ว นะคะ
และสะดุดตาค่ะ เอ๊ะ อะไรนะคะ อ๋อค่ะ เด็ด บิดค่ะ ออกมาแล้วค่ะนะคะ <laughs> ได้ลูกเดียวค่ะ ได้ลูกเดียวจริงๆ ลูกเล็ก พอสมควร
ดูค่ะดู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  ดูนะคะ เห็นอะไรไหมคะ
ค่ะ แก้วมังกรค่ะเนาะพอให้เขาแบบว่าลืมจากเครือลืมจากต้นค่ะ แล้วลูกของเขาก็จะหวานค่ะนะคะ กับแก้วมังกรที่สุกกับต้นแล้วนะคะ ก็นี่เลยนี่เนาะนะคะ ก็รับชมทั้งนี่ค่ะ แก้วมังกรนะคะ เดี๋ยวเรามาเด็ดแก้วมังกรกันค่ะนะคะ เด็ดกันเห็นเห็นไปเลยค่ะโอ้ซึ่งมดเยอะมากเลยตะไคร่น้ำค่ะ เกิดจากฝนตกใส่ค่ะ นานพอสมควรค่ะ ก็จะขึ้นตะไคร่น้ำสีเขียวสวยงามเหมือนอยู่กับน้ำตกธรรมชาติเลยค่ะ กับคลิป
ดูค่ะดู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  ดูนะคะ เห็นอะไรไหมคะ
ค่ะ แก้วมังกรค่ะ ใบอีกแล้ว มีช่อดอกสวยงามค่ะนะคะ แล้วก็ลูกออกเป็นพวงให้เราได้เห็นค่ะ ขอบคุณค่ะที่รับชมค่ะ ไม่โตเท่าไหร่เนาะนะคะ นั่นแหละค่ะนะคะ นี่ก็จะเห็น มดนะคะ มดเกาะเต็มเลย แล้วก็เดี๋ยวค่ะ ไปอาบน้ำกันว่างั้นค่ะ
ขมัวมากเลย นี่ หลังบ้านนะคะ กำแพงบ้านนะคะ แต่ที่มายืนอยู่ตรงนี้ ก็เพราะว่าอยากให้เพื่อนๆพี่ๆค่ะ
นี้เนาะนะคะ ก็รับชมทั้งนี่ค่ะ แก้วมังกรนะคะ เดี๋ยวเรามาเด็ดแก้วมังกรกันค่ะนะคะ เด็ดกันเห็นเห็นไปเลยค่ะโอ้ซึ่งมดเยอะมากเลยค่ะนะคะ เด็ดเด็ดเด็ดก่อนค่ะ เอาไปพักไว้สักวันสองวันเนาะค่ะ
ลมนิ่งแต่ความเย็นมีค่ะ เพราะว่า นี่ค่ะ บรรยากาศวันนี้ค่ะ ขมุกขมัวมากเลย นี่ หลังบ้านนะคะ กำแพงบ้านนะคะ แต่ที่มายืนอยู่ตรงนี้ ก็เพราะว่าอยากให้เพื่อนๆพี่ๆค่ะ
ไปอาบน้ำไปอาบน้ำเพราะและก่อนจะไปอาบน้ำขอเอาอาหารอีกประเภทหนึ่งก่อนค่ะนะคะ เมนูนี้ค่ะ เดี๋ยวว่าจะไปอ่อมเนาะนะคะ ไปอยู่นอกกำแพงค่ะ แล้วก็เป็นลูกที่สุกแล้วจ้าแตกแล้วเนี่ยนะคะ ได้เวลาเก็บแล้ว
นี่แหละค่ะ ที่มาของ
ตะไคร่น้ำค่ะ เกิดจากฝนตกใส่ค่ะ นานพอสมควรค่ะ ก็จะขึ้นตะไคร่น้ำสีเขียวสวยงามเหมือนอยู่กับน้ำตกธรรมชาติเลยค่ะ กับคลิปต้นตะลินปลิงค่ะ แต่ด้วยความที่เขาเนาะได้รับน้ำฝนค่ะ ชุ่มฉ่ำก็จะเกิดดอกออกผลแตกกิ่งใบอีกแล้ว มีช่อดอกสวยงามค่ะนะคะ แล้วก็ลูกออกเป็นพวงให้เราได้เห็นค่ะ ขอบคุณค่ะที่รับชมค่ะ นี่เนาะนะคะ ก็รับชมทั้งนี่ค่ะ แก้วมังกรนะคะ เดี๋ยวเรามาเด็ดแก้วมังกรกันค่ะนะคะ เด็ดกันเห็นเห็นไปเลยค่ะโอ้ซึ่งมดเยอะมากเลย
บรรยากาศค่ะ นี่คือบรรยากาศบ้านคุณพันทิพย์นะคะ เป็นบรรยากาศที่ตอนนี้ค่ะ
ขมัวมากเลย นี่หลังบ้านนะคะ กำแพงบ้านนะคะ แต่ที่มายืนอยู่ตรงนี้ ก็เพราะว่าอยากให้เพื่อนๆพี่ๆค่ะ
ต้นตะลินปลิงค่ะ แต่ด้วยความที่เขาเนาะได้รับน้ำฝนค่ะ ชุ่มฉ่ำก็จะเกิดดอกออกผลแตกกิ่งอาบน้ำไปอาบน้ำเพราะและก่อนจะไปอาบน้ำขอเอาอาหารอีกประเภทหนึ่งก่อนค่ะนะคะ เมนูนี้ค่ะ เดี๋ยวว่าจะไปอ่อมเนาะนะคะไปตะไคร่น้ำค่ะ เกิดจากฝนตกใส่ค่ะนานพอสมควรค่ะ ก็จะขึ้นตะไคร่น้ำสีเขียวสวยงามเหมือนอยู่กับน้ำตกธรรมชาติเลยค่ะ กับคลิปนี้ค่ะ เด็ด บิดค่ะ ออกมาแล้วค่ะนะคะ <laughs> ได้ลูกเดียวค่ะ ได้ลูกเดียวจริงๆ ลูกเล็ก พอสมควรค่ะ เด็ด บิดค่ะ ออกมาแล้วค่ะนะคะ <laughs> ได้ลูกเดียวค่ะ ได้ลูกเดียวจริงๆ ลูกเล็ก พอสมควรแกงหรือว่าต้มลวกกินกับน้ำจิ้มน้ำพริกกะปิ
บรรยากาศค่ะ
นี่คือบรรยากาศบ้านคุณพันทิพย์นะคะ เป็นบรรยากาศที่ตอนนี้ค่ะ
ดูค่ะดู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  ดูนะคะ เห็นอะไรไหมคะ
ค่ะ แก้วมังกรค่ะ ต้นตะลินปลิงค่ะ แต่ด้วยความที่เขาเนาะได้รับน้ำฝนค่ะ ชุ่มฉ่ำก็จะเกิดดอกออกผลแตกกิ่งก็ได้ กินกับส้มตำก็แซ่บค่ะ ต้นบอนหรือว่าต้นทูนหวานนะคะ หรือว่าต้นตุนค่ะนะคะ ก็หลายบ้านหลายเรียก ซึ่งพุ่มเดียวนะคะ มีลูกเดียวค่ะนะคะ ทั้งพุ่มนะมีลูกเดียวจริงๆ ซึ่งนี้เนาะนะคะ ก็รับชมทั้งนี่ค่ะ แก้วมังกรนะคะ เดี๋ยวเรามาเด็ดแก้วมังกรกันค่ะนะคะ เด็ดกันเห็นๆไปเลยค่ะโอ้ซึ่งมดเยอะมากเลย ต้นตะลินปลิงค่ะ แต่ด้วยความที่เขาเนาะได้รับน้ำฝนค่ะ ชุ่มฉ่ำก็จะเกิดดอกออกผลแตกกิ่งตะไคร่น้ำค่ะ เกิดจากฝนตกใส่ค่ะนานพอสมควรค่ะ ก็จะขึ้นตะไคร่น้ำสีเขียวสวยงามเหมือนอยู่กับน้ำตกธรรมชาติเลยค่ะ กับคลิป
ขมัวมากเลย นี่หลังบ้านนะคะ กำแพงบ้านนะคะ แต่ที่มายืนอยู่ตรงนี้ ก็เพราะว่าอยากให้เพื่อนๆพี่ๆค่ะ
ลมนิ่งแต่ความเย็นมีค่ะ เพราะว่า
นี่ค่ะ บรรยากาศวันนี้ค่ะ ขมุก
บรรยากาศค่ะ
นี่คือบรรยากาศบ้านคุณพันทิพย์นะคะ เป็นบรรยากาศที่ตอนนี้ค่ะ
ซึ่งพุ่มเดียวนะคะ มีลูกเดียวค่ะนะคะ ทั้งพุ่มนะมีลูกเดียวจริงๆ ซึ่งอยู่นอกกำแพงค่ะ แล้วก็เป็นลูกที่สุกแล้วจ้า แตกแล้วเนี่ยนะคะ ได้เวลาเก็บแล้ว
นี่แหละค่ะ ที่มาของ แก้วมังกร เกาะรั้ว <laughs> นะคะ
และสะดุดตาค่ะ เอ๊ะ อะไรนะคะ อ๋อ แกง หรือว่าต้มลวกกินกับน้ำจิ้มน้ำพริกกะปิค่ะนะคะ เด็ดเด็ดเด็ดก่อนค่ะ เอาไปพักไว้สักวันสองวันเนาะค่ะ อยู่นอกกำแพงค่ะ แล้วก็เป็นลูกที่สุกแล้วจ้า แตกแล้วเนี่ยนะคะ ได้เวลาเก็บแล้ว
นี่แหละค่ะ ที่มาของ แก้วมังกร เกาะรั้ว <laughs> นะคะ
และสะดุดตาค่ะ เอ๊ะ อะไรนะคะ อ๋อ นี่เนาะ